อย่าลาออกจากงานถ้ายังไม่มีเงินเก็บนะคะ แน่นอนค่ะว่าเราเคยได้ยินคนที่เขาสร้างแรงบันดาลใจด้วยการให้เราลาออกจากงานแล้วก็มาทำสิ่งที่รักปั้นธุรกิจแล้วก็สร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองนะคะ แต่ดูเหมือนว่าในยุคสมัยนี้คำแนะนำแบบนั้นอาจจะไม่ได้ผลอีกต่อไปค่ะ มีมุมมองที่น่าสนใจนะคะจาก Mark Cuban ค่ะ ซึ่งเขาเป็นมหาเศรษฐีนักลงทุนแล้วก็เป็นผู้ประกอบการที่ปั้นตัวเองขึ้นมานะคะ จนสามารถยืนอยู่ในแถวหน้าของนักธุรกิจได้ เขามีคำแนะนำนะคะทิ้งท้ายในปี 2023 ที่น่าสนใจสำหรับใครที่เป็นมนุษย์เงินเดือนแล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเบื่อกับสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่เหลือเกิน อยากจะลาออกมาเพื่อจะทำธุรกิจเป็นของตัวเอง เขาบอกแบบนี้เลยนะคะว่าถ้าคุณไม่มีเงินเก็บอย่าคิดลาออกเด็ดขาดค่ะสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคะสำหรับว่าที่เถ้าแก่ก็คือถุงเงินนิรภัยหรือว่าเงินสำรองนะคะที่ต้องเพียงพอให้เรามั่นใจว่าเราจะสามารถทำธุรกิจที่เราถือว่าเป็นน้องใหม่ในการเป็นเจ้าของกิจการได้ค่ะ โดยในส่วนของคูบานเขาแนะนำแบบนี้นะคะบอกว่าจากประสบการณ์ส่วนตัวค่ะ แม้ว่าจะมีเรื่องราวความสำเร็จที่สร้างแรงบันดาลใจมากมาย แต่หลายคนนะคะที่ตัดสินใจลาออกจากการทำงานในบริษัทหรือว่าเป็นมนุษย์เงินเดือน เพื่อไปไล่ล่าตามความฝันของตัวเองนั้นอาจจะต้องเผชิญกับความจริงที่โหดร้าย แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้เคยแบ่งปันให้ใครได้ฟังนะคะ อย่างไรก็ตามคนกลุ่มหนึ่งเองที่แม้ว่าจะประสบความสำเร็จในช่วงต้น ก็อาจจะต้องดิ้นรนแล้วก็ทำทุกวิถีทางเพื่อให้สามารถที่จะดำเนินธุรกิจต่อไปได้ไล่ล่าตามความฝันได้อย่างที่เขาอยากจะเป็นค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีคนอีกจำนวนไม่น้อยที่ตัดสินใจลาออกจากงานประจำมาทำธุรกิจของตัวเอง แต่สุดท้ายก็ล้มเหลวไม่เป็นท่า แล้วก็ต้องกลับไปทำงานประจำเหมือนที่เขาเคยออกมาแม้ว่าจะเป็นงานที่เขาไม่ชอบเลยก็ตามค่ะความคิดนี้นะคะก็ตรงกับผลสำรวจล่าสุดนะคะที่ Samsung กับทาง Morning Consult ค่ะเขาไปทำการสำรวจมานะคะแล้วก็พบว่าครึ่งหนึ่งของคน Gen Z ก็คือคนรุ่นใหม่เนี่ยปรารถนาเหลือเกินที่อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะแต่ว่าก็ไม่ใช่ทั้งหมดค่ะที่จะสามารถสร้างธุรกิจแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ ข้อมูลจากสหรัฐอเมริกานะคะพบว่าประมาณ 20% ของธุรกิจใหม่หรือ 1 ใน 5 จะล้มเหลวตั้งแต่ปีแรกเลยนะคะนอกเหนือจากนี้กว่าครึ่งหนึ่งก็ยังไม่สามารถดำเนินธุรกิจไปได้จนถึง 5 ปีนะคะ แปลว่าหายไปแล้ว 20% ในปีแรก แล้วก็หายไปอีกครึ่งหนึ่งเมื่อผ่านไป 5 ปี ดังนั้นกว่าธุรกิจจะเติบโตมาหลัก 10 ปี หรือว่าหลัก 20 ปีได้ต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะคูบานบอกว่าไม่ใช่เพียงแค่ต้องเก็บเงินให้เพียงพอนะคะ แต่ว่าใครสักคนถ้าตัดสินใจอยากจะมาทำธุรกิจเป็นของตัวเอง เขาคงต้องมีหลายอย่างประกอบกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนแผนธุรกิจออกมาให้ชัดเจนนะคะว่าตัวเขาเองเนี่ยจะทำธุรกิจอะไร กลุ่มลูกค้าคือใคร แล้วก็สินค้าบริการของเขาแตกต่างจากคู่แข่งอย่างไร เขาจะหารายได้ได้จากช่องทางไหนบ้าง หรือแม้แต่มีแพลตฟอร์มไหนที่ช่วยเขาในการนำเสนอสินค้าและบริการ และอีกนัยหนึ่งเองเขาก็ต้องกลับมาดูด้วยนะคะว่าต้นทุนในการดำเนินธุรกิจของเขานั้นเป็นอย่างไร เพราะนั่นจะเป็นตัวที่ชี้เห็นนะคะว่าตัวของว่าที่เถ้าแก่เองเนี่ยจะต้องมีเงินมากน้อยแค่ไหนเพื่อรันธุรกิจให้ไปต่อได้ในระยะหนึ่งคำถามก็คือเราต้องมีเงินมากน้อยแค่ไหนนะคะก่อนจะตัดสินใจเป็นเจ้าของกิจการได้ครูบานบอกว่าแม้ว่านักวางแผนการเงินส่วนใหญ่นะคะจะแนะนำให้มีเงินสำรองฉุกเฉินเอาไว้สัก 12 เดือน แต่ตัวเขาบอกว่าสัก 6 เดือนก็น่าจะเพียงพอแล้วนะคะ ซึ่งการวางแผนล่วงหน้าถือว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งทีเดียว ในการที่จะออกมาเพื่อที่จะดำเนินธุรกิจของตัวเอง นอกจากนี้ครูบานยังยกตัวอย่างด้วยนะคะว่าตัวเขาเองเนี่ยถูกไล่ออกจากงานตั้งแต่ยังวัยรุ่นอยู่เลยนะคะ อายุเพียงแค่ 20 ปีเท่านั้นเองนะคะ ตอนนั้นเนี่ยถูกไล่ออกจากงานขายหรือว่าการเป็นเซลส์แมนค่ะ แล้วเขาก็ตัดสินใจออกมาตั้งธุรกิจซอฟต์แวร์ของตัวเองนะคะที่ชื่อว่า Micro Solution หลังจากนั้นนะคะ 5 ปีต่อมาเขาก็สามารถขายธุรกิจ Micro Solution ได้นะคะในมูลค่า 6 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ไปเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Broadcast.com นะคะ แล้วก็สามารถขายกิจการให้กับ Yahoo ได้ในปี 1999 มูลค่าถึง 5,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐทีเดียวค่ะ แต่เส้นทางก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ คูบานก็แชร์แบบนี้เขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยก็โดนวิกฤตมาหลายรอบนะคะ รอบหนึ่งที่ถือว่าเป็นวิกฤตหนักของเขาก็คือโดนเลขาของเขาเองเนี่ยแหละ ขโมยเงินไปถึง 82,000 ดอลลาร์สหรัฐด้วยกันนะคะ จาก Micro Solution นะคะ ซึ่งนั่นเท่ากับเป็นเงินที่แทบจะทั้งหมดของยอดเงินที่มีอยู่ในบัญชี แต่ข้อดีก็คือเขามีเงินสำรองเอาไว้นะคะ เป็นเงินสำรองฉุกเฉินจนทำให้เขาสามารถที่จะกลับมาลืมตาอ้าปากแล้วก็กลับมาสร้างธุรกิจได้อีกครั้งหนึ่งค่ะและนั่นเป็นบทเรียนที่ครูบานแบ่งปันให้กับคนรุ่นใหม่ที่อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ ว่าจริงๆแล้วการทำธุรกิจไม่ง่ายเลยนะคะ คุณต้องเผชิญกับความท้าทายวิกฤตแล้วก็นานาอุปสรรคที่อาจจะคาดไม่ถึง ดังนั้นสิ่งสำคัญคือต้องมีเงินเก็บให้เพียงพอก่อนจะตัดสินใจเริ่มต้นทำธุรกิจ นั่นน่าจะเป็นเหตุผลที่ดีที่สุดแล้วค่ะแต่การทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จครูบานบอกว่าไม่ใช่แค่เรื่องเงินสำรองฉุกเฉินที่เราต้องมีเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าเราต้องทุ่มเทสรรพกำลังของเราทั้งกายใจมันสมองนะคะ แล้วก็เลือดเนื้อของเราไปกับการพยายามผลักดันธุรกิจให้ไปต่อได้ให้ได้มากที่สุด และเราก็ต้องเป็นตัวจริงในวงการด้วยถึงจะประสบความสำเร็จได้ค่ะ ส่วนตัวเฟิร์นเองนะคะทำธุรกิจมาปีนี้เข้าสู่ปีที่ 9 แล้วนะคะ จริงๆแล้วตอนเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยขอแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวเล็กน้อยนะคะก็คือเฟิร์นเองเนี่ยก็มีเงินเก็บนะคะ 7 หลักก่อนจะตัดสินใจออกจากงานประจำมาเริ่มต้นธุรกิจนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นโชคดีนะคะที่ในวันนั้นเราตัดสินใจที่จะมีเงินเก็บก้อนใหญ่ก่อน เพราะว่าหลังจากการธุรกิจนะคะต้องยอมรับว่าในช่วงแรกของการทำธุรกิจเนี่ยเราไม่สามารถหารายได้ มาเลี้ยงมาดูแลทีมงานได้ทันทีนะคะ เนื่องจากการทำธุรกิจไม่เหมือนเงินเดือนนะคะ ที่เราจะได้แน่นอนในทุกๆเดือนในทุกๆวันที่เท่าไหร่ แต่ว่าการทำธุรกิจเนี่ยมันจะมี credit term ค่ะ เวลาเราขายของไปแล้วใช่ว่าเราจะได้ตังค์ทันที แต่เราต้องจ่ายตังค์ให้กับซัพพลายเออร์ทันที เนื่องจากเราเป็นธุรกิจใหม่ยังไม่มีเครดิต ยังไม่มีใครไว้ใจเรานะคะ เราต้องจ่ายเงินก่อนแต่ได้เงินทีหลัง ดังนั้นเนี่ยถ้าเราไม่มีเงินเก็บเอาไว้นะคะ ก็จะไม่สามารถ run ธุรกิจต่อไปได้ ซึ่ง credit term เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเราดีลกับใครนะคะดีลกับบริษัทเล็กหน่อย 1 เดือนอาจจะได้ แต่ถ้าดีลกับบริษัทใหญ่ๆเนี่ยบางที่เขาขอ credit term ถึง 3 เดือนด้วยกันนะคะ ดังนั้นก่อนจะทำธุรกิจเนี่ยต้องมั่นใจนะคะว่าเรามีความเข้าใจ เรามีเงินเก็บเพียงพอ และเราก็รักในสิ่งที่เราทำจริงๆ ไม่เช่นนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะว่านี่แค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น แต่ระหว่างทางก็มีอีกหลายอุปสรรคที่เข้ามาทดสอบค่ะว่าคุณจะเป็นเถ้าแก่ได้จริงหรือเปล่าค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ